เอาละพวกมึงกูเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานและวันนี้ จากคลิปไปแล้วนะครับ ค่อนข้างดีมากที่เราได้แจก indicator ไปสำหรับคนที่สนใจเรื่องการลงทุนเทรด นะครับ แล้วก็อะไรอื่นอีกมากมาย กับผมเองเนี่ยเป็น ทำงานนะครับเกี่ยวกับ full stack develop งั้นก็จะมาพูดถึงมีมเฮี้ยนี่กันครับ ให้ทุกคนเข้าใจภาพ ว่าไอ้เฮี้ย full stack dev เนี่ยในประสบการณ์ของกูเนี่ยกูทำอะไรบ้าง อย่างที่คุณเห็นครับ นี่คือมีมครับ นี่คือมีมครับ back end front end API นะครับ นี่คือ full stack ครับ full stack ในประสบการณ์ของกูที่กูทำงานมาประมาณ จะ2ปีละ หรือถึงยังวะ ไม่รู้ แต่เราจะมาเล่าประสบการณ์ว่า full stack ทำอะไรบ้าง พวกเรามีอะไรต้องเตรียมตัวบ้าง ถึงจะได้ออกมาเป็น1โปรเจกต์หนึ่งเอาละเราไปเล่ากัน องค์ประกอบหลายอย่างมากมาย แต่เราจะมาพูดถึงแค่ 3 คนหลักๆ ที่ full stack ต้องทำให้ได้คือ front end back end แล้วก็ API กูจะสรุปภาพเนี่ย ภาพรวมเนี่ย ทุกคนมึงเห็นใช่ไหมว่ามีมเหี้ยเนี่ยแม่งคือ ร้านอาหารเว้ย กูจะมาอธิบายในเรื่องแรกก่อนนะครับว่า คนที่จะเป็น full stack ในหัวข้อแรกเนี่ย มึงต้องเป็นมนุษย์เป็ดพอสมควรนะครับ มนุษย์เป็ดยังไง แล้วหัวหน้าเว็บเนี่ยบอกให้มึงว่า เฮียแก้ว มึงไปทำ ร้านอาหารที่ ขายกะเพรา only เอาละ โอเค หัวหน้าจะเข็นโปรเจกต์ใหม่มา ชื่อโปรเจกต์ร้านกะเพราหน้าที่ของ full stack คืออะไรครับ เราต้องจัดการอยู่3ส่วนครับ คือส่วนของหน้าบ้านครับ front end ครับ front end ครับ front end develop จัดการในส่วนของนี่ครับ หลังบ้านครับ back end ครับ แล้วก็ตัวที่เชื่อมโยง ทั้งสองอันนี้คือ API ครับ นี่ครับ คือมึงต้องเป็นมนุษย์ที่สามารถทำได้ทั้ง3อย่างนี้ไปกันต่อนะครับ เราจะมาพูดในมุมของ ผู้ประกอบการร้านอาหารประเภท กระเพราเอาละเราไปดูกันว่า เมื่อเจ้านายสั่งให้มึงทำร้านกะเพราแล้วสิ่งที่มึงต้องทำคืออะไร อันดับแรกครับ คือเราต้องมีหน้าร้านถูกไหมครับ คือการที่มึงจะทำเว็บหรือเขียนอะไรออกมาได้เนี่ย <coughs> มันต้องมีหน้าร้านนะที่แบบร้านที่ให้ทุกคนเข้าใจว่าเนี่ยคือ กะเพรานะครับกระเพาะเหี้ยอะไรกะเพรา นี่คือกะเพรา แสนอร่อย ทุกคนจะเห็นว่านี่คือป้ายหน้าร้านกูอาจจะโง่ๆนิดนึงนะ นี่คือป้ายหน้าร้านนะครับ วันนี้คือร้านขายกะเพรา ก็จะมีพ่อครัวนะครับ ยืนทำอาหารอยู่นี้นะครับ นี่พ่อครัว นี่คือร้านกะเพรา นี่คือหน้าร้านนะครับ หน้าร้านจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง อันนี้ในพูดในมุมมอง front-end นะ หน้าร้านที่ดีหรือว่า front-end ที่ดีเนี่ยควรจะต้องทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้ามาปุ๊บรู้ได้เลยว่า โปรแกรมเคี้ยเนี่ยหรือว่าร้านเคี้ยเนี่ยทำอะไรได้บ้าง สมมติมึงร้านกะเพราใช่ไหมมึงมีแน่ๆแล้วเนี่ยคือหน้าร้าน มีหน้าร้านเสร็จปุ๊บมี เครื่องครัวมีโต๊ะด้วยมีโต๊ะนั่งมีเก้าอี้ด้วยมีเก้าอี้ มีเก้าอี้ใช่ไหมมีเก้าอี้ด้วยมีเมนูมีเมนูด้วยให้เลือกได้ อันนี้คือสมมติเป็นหน้าร้านอาหารที่แบบคนเข้ามาเห็นป้ายปุ๊บไอ้เคี้ยนี้แม่งขายกะเพรา user เข้ามาใช้ปุ๊บไอ้เคี้ยนี้แม่งขายกะเพราแน่นอนเอาละ เมื่อเราได้หน้าร้านแล้วเนี่ย ประสบการณ์ต่อไปนะครับ คือหัวข้อต่อไปคือเราต้องทำตัวหลังบ้านถูกไหม มึงจะทำร้านอาหารอ่ะมึงต้องเตรียมอะไรบ้าง ในเมื่อเราได้หน้าร้านแล้วเราไปกันต่อที่หลังร้านครับหรือ back end นั่นเอง หลังร้านเนี่ย คือถ้าพูดในมุมมองของที่กูทำหลังบ้านเนาะกูต้องแบบว่าสร้าง lib สร้างฐานข้อมูลมาเก็บ ข้อมูลต่างๆที่ user จะ input เข้ามาแล้วก็ output ออกไปให้ user ดู ก็คือเข้ามา query แล้วก็ส่งกลับให้ user ดู นั่นคือ back end นะเรามีหน้าที่เตรียมวัตถุดิบ เอาละวัตถุดิบในการทำกะเพรามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือนะครับเราก็จะมีตารางของเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อสัตว์ นะครับ เมื่อเรามีเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อสัตว์ก็จะมีอะไรบ้างมีสมมติมีไก่มีหมู มีเนื้อ ลูกชิ้น blah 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 อะไรก็ว่าไป ในตารางนี้ก็จะมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ มีพวกแบบมีเนื้อไก่อยู่10ชิ้น เนื้อหมู10ชิ้น เนื้อวัว20ชิ้น ลูกชิ้น5ชิ้นอะไรเงี้ย ราคาชิ้นละเท่าไหร่ สมมติไก่1ชิ้นก็ชิ้น ละ5บาท หมู10บาท เนื้อ15บาท ลูกชิ้น3บาทอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ได้มีแค่เนื้อไง เข้าใจไหมเวลาจะทำกะเพราออกมาจานหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีโอเค มีข้าวด้วยนะ มีข้าว ข้าวก็ต้องมีหลายแบบด้วย มี ข้าวสวย ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อะไรก็ว่าไป ไม่มีข้าวต้มนะไอ้เหี้ยมขายกะเพรา มีข้าวแล้ว ยังไม่หมดนะ มึงต้องรวมทุกอย่างนะที่ใช้หลังร้านคืออะไรครับ เครื่องปรุง มีเครื่องปรุง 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 มีอะไรครับ มีอุปกรณ์ทำอาหาร อันเนี้ยนับเป็น cost หมด ต้องคิดให้หมด มีอุปกรณ์ มีเครื่องปรุง มีอาหาร มีทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบหลังร้านเสร็จเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียบเรียงให้ฟังว่ามันเป็นมาไงต่อ สุดท้ายนะครับคือ API ครับก็คือ เด็กเสิร์ฟของเรานั่นเอง เด็กเสิร์ฟมีหน้าที่ทำอะไร เด็กเสิร์ฟมีหน้าที่รับข้อมูลจากลูกค้านะครับ ก็คือรับเมนูอาหารเนี่ยที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ย เอาไปให้หลังบ้านประมวลผล แล้วก็ output ออกมาให้ลูกค้า สมมติว่าผม ไม่ได้เปรียบเทียบเชิงว่ามันจะต้องได้อาหารนะ เปรียบเทียบเชิงว่ามันจะรวมราคาให้แล้วกัน สมมติว่า ลูกค้าสั่งว่าไอสัตว์กูอยากจะกิน กะเพราไก่ พิเศษด้วยนะ พิเศษ อันนี้ต้องไปมี lib เก็บด้วยนะว่า lib พิเศษ ต้องบวกเท่าไหร่ lib ultra extra ต้องบวกเท่าไหร่ กะเพราไก่พิเศษ บวกไข่เจียวนะยังเมื่อกี้ไม่ได้เขียนนะไข่เจียวนะไอสัตว์มีไข่ด้วยนะวัตถุดิบอะ ไข่เจียวมีบวกค่าน้ำมันด้วยนะ อย่าลืมนะ ต้องเก็บให้ครบนะเว้ยไม่งั้นแบบเวลา ลูกค้าส่งมามึงไม่ได้จับข้อมูลมึงแตกนะไอ้เหี้ยโดนแล้ว ก็มีกะเพราไก่พิเศษบวกไข่เจียว แล้วก็มา เมื่อข้อมูลส่งมาเนี่ยไอเด็กไอ้บอยคนเนี้ยหรือว่าตัวมึงเองที่เป็นบอยเนี่ย API คนเนี้ย ก็ส่งข้อมูลมานะครับที่หลังบ้าน เมื่อหลังบ้านได้รับข้อมูล ก็จะไปจับข้อมูลนะครับว่าโอเคกะเพราไก่ต้องใช้อะไรบ้างโอเคไก่ ใช้ไก่ใช่ไหมใช้ไก่ไก่ราคา10 บาทนะ พิเศษด้วยพิเศษบวก10 บาทอีก มีไข่เจียวด้วยไข่ใบละ5 บาท ค่าทอดอีก5 บาท นี่ต้องคิดให้ครบนะ ค่าทอดอีก5 บาทข้าวอ่ะข้าวมันไม่ได้บอกเพราะงั้น default ต้องเป็นอะไรครับ เป็นข้าวสวยธรรมดาเป็นข้าวสวยธรรมดา เท่าไหร่5 บาทเนี่ยแล้วเมื่อรวมทุกอย่างเนี่ยอันนี้คือคำนวณมาแล้วนะรวมเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังบ้านครับหลังบ้านก็จะได้ราคาทั้งหมดมารวมที่10 20 30 35 บาท ยังอย่าลืมนะว่ามึงอาจจะมีเก็บ lib พวก service ด้วย service ค่าทอด มี service ค่าจานค่าร้านค่าอะไรก็ว่าไปสมมติ มี lib service ด้วยว่าอันนี้ต้องเก็บทุกครั้งที่คำนวณเงินนะครับเป็นเงื่อนไข ที่ต้องบวกครั้งคือบวก15 บาทจานนี้นะครับ สี่รวมทั้งสิ้นเนี่ยจานเนี้ย50 บาท API เนี่ยไอ API คนนี้เนี่ยก็จะมารับ50 บาทโอเค50 บาทไปปุ๊บส่งให้ลูกค้าครับ USER ครับ ลูกค้าเห็นแล้ว ราคา50 บาทเป็นราคาที่ผมรับได้ครับของอร่อยมันต้องจ่ายแพงหน่อย ลูกค้าก็จ่ายเงินมาเราก็รันออเดอร์ไป อันนี้คือหน้าที่ ที่อธิบายให้ฟังคร่าวๆในมุมมองของ Full Stack ที่ทำงานเป็นพนักงานร้านอาหารนะครับไม่ใช่พนักงานคือกูเป็นทั้งพ่อครัวกูเป็นทั้งหลังบ้านเป็นเชฟแล้วกูก็เป็นทั้งเด็กเสิร์ฟด้วย นี่คือ Full Stack นะเว้ย และเมื่อหลักการทำงานทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย ก็คืออย่างที่เห็นครับ นี่ครับ นี่ flow การทำงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีลูกค้าใช่ไหมลูกค้ามาที่ร้าน มองเข้าไปแล้วไอ้เชี่ยนี่ขายกะเพรา โอเค ขายกะเพราหน้าร้านเนี่ยมองเห็นแล้ว front-end ว่า ร้านเนี่ยแม่งขายกะเพรางั้นกูจะสั่งแค่กะเพรา จะไม่มีการสั่งมั่วนะ ถ้ามีการสั่งมั่วแล้วมึงไม่เขียนเงื่อนไขใส่ไว้คือแตกนะกูบอกเลย เพราะงั้นเราจะเอา user ที่เป็น user ปกติทั่วไปที่จะเข้ามาใช้ก่อน นะครับ เมื่อ user ปกติทั่วไปเข้ามาใช้เขาจะดูเมนูเขาก็จะเห็นว่าในรายการเนี่ยที่ query ออกมาให้ดูเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ปั๊บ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 ก็จะเห็นว่าโอเคมีเมนูอย่างนี้เขาก็จะสั่งเมนูมา เนี่ยไอ้บอยเนี่ยหรือตัวเราเองอีกร่างหนึ่งเนี่ย API คนนี้เนี่ยก็จะรับคำสั่งนะครับ รับคำสั่งจากลูกค้านะครับนี่ลูกค้า รับคำสั่งมาว่าไอ้น้อง พี่อยากจะได้เมนูนี้ API เนี่ยก็จะวิ่งไปที่หลังบ้านนะครับโอเคพ่อครัวนี่ก็ใส่กันนัวเลยนะครับว่าโอเคกูทำนู่นนั่นนี่กูใส่ละ กูทำกับข้าวรอ ลูกค้ามามึงมาเลย มากี่คนก็มาเลยอ่ะ นี่เป็นพ่อครัวนะ มากี่คนก็มาเลยนะครับโอเคเมื่อ API เนี่ยวิ่งไปบอก <coughs> พ่อครัว กูเอา กับข้าวตามนี้นะราคาเท่าไหร่ส่งมาให้ลูกค้าดูเมื่อ get data มาแล้วเนี่ยได้ข้อมูลมาแล้ว1ก้อน ก็ส่งข้อมูลกลับไปแล้วก็บอกลูกค้าว่า50 บาทครับ อันนี้คือ flow การทำงานคร่าวๆที่ full stack develop ต้องทำออกมาให้ได้นะครับ อันนี้คือ flow การทำงานคร่าวๆ ส่วนเงื่อนไขเนี่ยค่อยไปคิดกันอีกทีนึงต้องมีคนมาคอย test โปรแกรมให้ว่าโอเคถ้าเกิดว่ากูเข้ามาเนี่ยแล้วกูไม่ได้สั่งกะเพราโปรแกรมจะต้องตอบออกไปว่า กูขายแค่กะเพรา กูไม่ได้ขายอย่างอื่นไอ้เวน user ก็จะหนีไปนะครับว่าไปใช้โปรแกรมอื่นที่เหมาะสม หรือจะให้สิทธิ์ไปเลยเฉพาะลูกค้าที่มีสิทธิ์ถึงจะเข้าร้านกะเพราได้ไปเลยอันนี้น่าจะเป็นหลายๆที่เขาใช้กันนะครับคือให้สิทธิ์ไปเลย เอาละนี่คือจบ flow การทำงานที่กูจะมาอธิบายมีมว่าทำไม Full Stack ถึงเปรียบเสมือนที่ทำร้านอาหารนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะมาแชร์ประสบการณ์กันไอ้เหี้ย กูแบบว่า เอาที่กูทำนะตอนเนี้ย แบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเวลาที่กูเจอเนี่ย กูไม่ได้เจอแค่แบบว่า ลูกค้าไม่มีสิทธิ์ ลูกค้า เข้ามาไม่ถูกก็เขียนเงื่อนไขดักอันนี้ไม่ได้เจอแค่นี้เราเจอหลายรูปแบบครับเวลาเราทำงานจริงๆครับเราเจอกัน หนักขนาดที่ว่าสมมุติว่าลูกค้าเข้ามาในร้าน ลูกค้าอยากได้ โจ๊กเพิ่ม แต่มึงทำกะเพราเสร็จแล้วอ่ะมึงมีแค่เมนูกะเพราอ่ะแต่ไอ้เหี้ยลูกค้าอยากได้โจ๊กอ่ะทำไงอ่ะ เราก็ต้องมาอัปเดตตัวโปรแกรมเพิ่มถูกไหมครับ เอาละพออัปเดตตัวโปรแกรมเพิ่มเราก็ต้องไปกลับไปที่หลังบ้านครับ เอ้ย เรามีเนื้อสัตว์ เรามีเนื้อสัตว์แล้ว เรามีข้าวแล้ว เรามีอุปกรณ์แล้ว โอเค วัตถุดิบเราพร้อม งั้นเราจะเพิ่มเมนูเข้าไปอีกนะครับ ก็คือสมมุติว่าเรามี query ของตัวเมนูแล้ว เราก็จะเอาตัววัตถุดิบทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็เป็นเมนูเนาะ มันก็จะคำนวณราคามาให้ แต่คราวนี้เราต้องเพิ่มราคาเข้าไป คือต้องเพิ่มเมนูเข้าไปนั่นแหละ เราก็มีต้องเก็บ lib เพิ่มนะครับ สมมติอันนี้เป็น lib เมนูของกะเพราเนาะ ก็จะมีราคาดังนี้ ดังนี้ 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 ซึ่งเป็น lib ที่รวมจากเนื้อสัตว์ข้าว วัตถุดิบอุปกรณ์เข้ามาเป็นเนื้อหาตรงนี้นะครับ เป็นเมนูของกะเพรา เพราะงั้นเราต้องเขียนเพิ่มนะครับ เราต้องทำเพิ่ม เป็นเมนูของโจ๊ก แล้วก็มีโจ๊กหมู โจ๊กไก่ โจ๊กเนื้อ ใช้ข้าวสวยข้าวอะไรได้เหมือนกัน แต่แค่แยกชนิดให้มันชัดเจนว่าอันนี้คือเมนูโจ๊กนะครับ นี่เมนูโจ๊ก เราก็ต้องไปเขียนเพิ่มหน้าร้านอีกว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยเราไม่ได้ขายแค่กะเพราเว้ย เราต้องเขียนด้วยว่ากะเพรา and โจ๊ก user เข้ามาก็จะแบบ โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งมีโจ๊กขายแล้ว แล้วเราก็รอ maintenance ตัวโปรแกรมครับ ก็ปล่อยมัน run ไปเรื่อยครับ ปล่อยมัน run ไปเรื่อย API แล้วก็ทำหน้าที่ส่งงานเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยมันต้องขยันหน่อยนะ ต้องรับส่งข้อมูลจากหน้าบ้านหลังบ้านมาหน่อย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือ user เขาก็อยากจะได้เพิ่มเนาะ เขาไม่ได้อยากแค่ใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง เขาอยากจะได้เพิ่ม พอเขาได้อยากได้เพิ่มแล้ว เราก็ต้องมาคอยอัปเดตให้เขา สมมติร้านเนี้ย ตอนเนี้ยเป็นสีแดง พี่ไม่เอาละ พี่อยากได้ร้านสีเขียว ครับ หน้าที่ front end ครับ หน้าร้านเราต้องทำอะไรครับ ก็เปลี่ยนสีให้เขาครับ เปลี่ยนสีให้ครับ เปลี่ยนสีเสร็จแล้ว ลูกค้าบอก โอเค ดีล จบ แล้วทีนี้ก็จะกลายว่า มันยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยครับ เราก็จะเพิ่มฟังก์ชันไปเรื่อย ก็จะมีแบบว่า โอเค ไอพี่ไม่ชอบสีเขียวอะพี่สามารถปรับแต่งหน้าร้านเองได้ปะแบบมีฟังก์ชันเปลี่ยนสีหน้าร้านเองได้ปะแค่กดสวิตช์อะไรเงี้ย มันก็จะมีประมาณนี้เข้ามานะว่า full stack ก็ต้องคอยมาดูแลหลักๆคือ 3 หน้าที่ มันเลยกลายว่าเวลาเราปั่นงานเนี่ย ปั้นงานออกมาแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ได้ทำได้เสร็จได้เร็วนะครับ มันเลยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย นั่นแหละครับ นี่คือการทำงานหลักๆของ full stack develop ที่ผมได้เจอมานะครับ และได้ทำมา นี่คือประสบการณ์หลักๆนะครับ ในอนาคตเจออะไรอีกผมไม่ทราบ แต่ว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอและอยากจะเล่าให้ฟัง เอาละสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเรียน กูไม่ได้มาขายไอ้สัส กูแค่บอกว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนสายนี้นะครับ สาย Dev สาย Full Stack สาย Front End Back End จ๋าเนี่ย Data Analysis หรืออะไรพวกเนี้ย ใครสนใจนะครับ ลองศึกษาเองก่อนดูก็ได้ว่ามันต้องใช้อะไรยังไงบ้าง ผมแค่มาเล่าในมุมมองคนที่ทำ3อย่างนี้เท่านั้นเอง หรือใครที่สนใจมากกว่านั้นไปศึกษาดูได้นะ ใครที่กำลังจะเรียนต่อ สายนี้ขอให้ศึกษาให้ดีๆ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ สู้ๆ ขอให้ผ่านไปได้